ปิ้งกระหอกเลย
นี่ก็ห้องไงว่าได้ไป
ฮู้จักกันนี้สิบุจักพันละนาเลย
สบายดี
เป็นอะไรหวานแต่บ่
หวานแต่แต่
บ่มีเวลาพุ่นแหล้วเนาะ หาอยู่หากินเนาะ
มีให้หวานปลาลู
อ่าหลังจากห้อยแล้วเพิ่นกำลังเอาขึ้นเตานี่พี่น้องเลย พอไปพี่น้องเลย ตอนนี้กำลังจะเดินทางไป สวนยาสูบ เอาเท่งก็ได้เลยเนาะ ว่า
ดินแดนหัวภูถิ่นฐานน่าอยู่อูเข้าอูป่า
มันได้อยู่บ่ได้อยู่ แล้วเลยค่อย
ทิวทัศน์ก็งามโสภามีเหือแคมท่าผาสมน้ำเทิน เพิ่นวังอ่างตรงสายน้ำกดโค้งหลายเส้นพันสายไปได้มาถิ่นเมืองนากาย บอกว่างามหลายแต่สายน้ำเทิน เกินคำบรรยายหัวผู้นากายไม้ถึงความงาม ครั้งหนึ่งเคยได้มายามสาวลงอาบน้ำคอยคำยามแลง ลมพัดใบแปลก
ม่วน
ฝูงหมู่แมงปอบินล้อแสงไฟ ทิวทัศน์ลมพัดแกว่งไกว หมู่ป่าน้อยใหญ่ลอยลิ้นทลา ขอเชิญท่านมา
มีได้เห็ด
งามแท่นาเขื่อนไฟฟ้าเทินสองนั่งแลสายตาสอดส่องสายลมพัดต้อง
ไปในคุกกับเรา
หน้าน้ำยามแลง แยงเบิ่งภูผาสวยงามหนักหนาพาใจเบิกบาน
มีสวนใหญ่
ใน วันอดีตการ ยังเป็นตำนานป่าสร้างดงเสือ เมื่อพัฒนา
มาทง
กลายเป็นเขื่อนไฟฟ้าเทินแห่งที่สอง
มันทุ่งวะ มาทุ่งวะ
สาวโลกพากันยกย่องไหลมาเที่ยวท่องถิ่นเมืองนากาย สายน้ำตกตาดเสียงดังสาดสาดออกตามสายลม เสินสาวโลกให้มาเที่ยวชม
ในบ้าน
เขตแดนอุดมนากายแห่งนี้
รถลงห้วยบ่จอดเพิ่งบ่ โอ้ลืมเกิดบ่ อย่างน้ำ อย่าง กองเอาแล้วเลย
ขอเชิญท่านมางามแท่นาเขื่อนไฟฟ้าเทินสองนั่งแลสายตาสอดส่องสายลมพัดต้องหน้าน้ำยามแลง แยงเบิ่งภูผาสวยงามหนักหนาพาใจเบิกบาน
เอาเลยอดีตย้อนอดีตอาบน้ำข้าว
ใน วันอดีตกาล
ข้าวห้วยบ่
ยังเป็นตำนานป่าสร้างดงเสือเมื่อพัฒนา
นี่พี่น้องเลย
กลายเป็นเขื่อนไฟฟ้าเทินแห่งที่สอง
โอ้ยเสียดายกาหน่อยหนึ่งแท้รถท่านรถไถเขา
สาวโลกพากันยกย่อง
ขี่รถไถขึ้นกลางน้ำเลยแท้
ไหลมาเที่ยวท่อง ถิ่นเมืองนากาย
นี่
สายน้ำตกตาดเสียงดังสาดสาดออกตามสายลม เสินสาวโลกให้มาเที่ยวชมเขตแดนอุดมนากายแห่งนี้
น้องเลย ย่างที่ตามสายห้วยนี่แหละ เบิ่งชาวบ้านเพิ่น เออเมื่อกี้รถไฟไปนี่แล้ว ชาวบ้านเพิ่นกำลังปิดยาสูบน้องเลย <laughs> น้ำหิบูน ไปยอดน้ำวันนี้แหละ ตาตองอะ อ้าวเฮ็ดได้ได้อันนี้
สบายดีสบายดี
มา มากินปิ้งกระหอกเลย
นี่ก็ห้องไงว่าได้ไป
อู้จักกันนี้สิบ่อยากพันละนาเลย
สบายดี
สามเทื่อสามสี่เทื่อแล้วที่ ปิดนี่ พอดีงามเลย
เก็บหลายที่เลยดีซ้ำนี้เราเริ่มอยู่ในยอดใบมาแล้วนี่เนาะ เป็นใบยอดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
พอดียากลาง
ฮะ
พอดียากลาง
เป็นยากลางบ่นี่
เป็นยากลางแล้วเขาเก็บปิดอยู่นี่
อืม
เทื่อที่สามแล้วเนี่ยเนาะมึง
สามนาทีละสามสี่เทื่อ
โอ้แม่นเบิดเลยเนาะรถมาจอด เบิ่งเสายามื้อนี้ได้เบิ่งเสายาตัวนี้ตัวอบบ่นี่
ครบแล้ว
อืม
เฮ็ดนี่ นี่ก็คือเลี้ยงควายไก่แท้นี่
เออควายก็เลี้ยงไก่อีหลี เออควายต่ำๆเลย
ไก่มาแล้วเลย แหลมปิดปะนะ
อืมเอ้ย
เออ
ดีดีแห้ง
โอ้จักก็ได้พูดมัน
โอ้มาซอยเดียวได้นี่เนาะ
น้ำนี่แหละ
อืม
เบิ่งเลย
เดี๋ยวเต่า
อบแล้วมันบ่ตัวนี้
เดี๋ยวเต่าที่โชงนี่นะ
อืมเตาที่สอง
จักเต่าละ
สบายดีเอ้ย
ที่สามสี่เต่า
อยู่ดีไม่แห้งอยู่หรอ
เดี๋ยวคนเพิ่น
เรื่องอีกได้เนี่ยเนาะ
ก็ยังหนูอยู่ได้
ต้องแห้งเดี๋ยวก่อน
ตัวงามบ่เนี่ยแม่
โอ้ยบาง จากที่ เราหาเขามาอยู่นำ
เพื่อได้ให้อยู่เฮือนน่ะเดี๋ยวนี้
ได้อาทิตย์นี้เลย
อืม
นี่เราตัวงามหมดเลยเนาะ เกรด A เกรด B บ่
ได้ตัวหัวหัวหาย
ไผ่ไผ่เท่าไหร่ด้านนี่ ฮะ
เนาะ
ไผ่เจ็ดสิบ
ทักยา
โอ้ไผ่เจ็ดสิบจะอยากหอมเลย
ไปเลิกเอาไปนะเลิกอ่ะ ตัวในเมืองมันนี่แหละ มันดีบ่
ใช่ผมมีหอบรอดด้วยวันนี้ ที่เพิ่นกำลังอบอยู่ไผ่เจ็ดสิบ หลังจากแห้งแล้วเพิ่นจะ ปิดไฟ
ดำนี่ก็
เอาไว้อุ่นนะ
เนี่ยบ่ห้อง
อุ่นนะ
เออเราจะอุ่นแล้ว โอเค
ยามหนาวนี่เหมาะแท้
ไปเบิ่งกันคนอบยากันเด้อ
อืมพอดีไผ่เจ็ดสิบ
ฮะ
ไผ่เจ็ดสิบเจ็ดสิบองศา
ไฟเจ็ดสิบองศา
เนี่ย
อันนี้โทรออกมาบ่นี่ป้อฮ้อนไปที่คุณบ่
พอดีว่มก้าว่มก้าน
น้องเอ้ย
ตุกใหญ่แต่เราเลยสิเบิดละ
เนาะ
เดี๋ยวเอาเลย
เอากระตุก
ซื้อมาถึงนี้เต็มเนี่ยฮะ
เอาตุกคู่ไว้ก่อน
เออถ้าดาวิดจะกลางพอแล้ว กินจ้ามยาเทื่อละ
แก้วเอือดแล่
เทละเป็กเทละเป็กบ่
แก้วเอือดแล่น โอ้เอามักโม่มาผ้าไหม
อะไรอยู่นี่วะ มัน
เป็นอะไรหวานแต้บ่
หวานแต่แต่
บ่มีเวลาพอแล้วเนาะ หาอยู่หากินเนาะเหนื่อยมั้ย
ซ้ำโอ
มีให้หวานปลาลู
แล้วล่ะพัด อบยาแบบนี้ อบยาพัด
แดงแต๊ะ
บ่ต้องได้
แรงแต่แต่แล้วนี่
บ่ให้หวานปลา
เผา
เขา
ลู
ได้เต่าก็ได้
เอาแรงแต่แต่แล้ว
เบิ่งอีก
อะไรเพิ่งอีกแบบนี้
ข้างๆเราปิดโอ
โอ้มันไหนไหน้
มันเดือง
ก็จะมามีเวลาแท้สิ มันก็เบี้ยบนหนักแล้วเลยบ่
มันหวานคักเลย
เออแม่
สามสิบนาทีสี่สิบนาทีได้เบิ้ลเท่านึง
หามะพร้าวแก่อยู่เฮือนนะมึงอ่ะ
เต่านะ
อืมไปหาอยู่หากิน
มันต้มหวานเนาะ
คันเฮาบ่เบิ่งก็
ก็บ่ได้ขาย
อืม
บ่ได้อีก เออ ก็จังหวะ
จักจักจักเต่าละอย่านี่
เต่าที่สี่อันนี้
ปิดนี่ เต่าซี่ซี่อย่าเดี๋ยวปั๊บเลยอย่าว่าละเต่าสามสี่
หวานได้บ่เข้มคือเอามาแต่ไทยได้
เนาะ
มาแต่ไทยแล้วเข้มนะมันเกี่ยวเหลืองนะ
สูตรไผสูตรล่างเนาะ
เลาะบรรยากาศยามแดงอยู่สวน ชาวบ้าน หน้าตาล พี่น้องเลย เช้าแล้วว่าปิดฮะ โอ้ว่าสิไปปิดนำ แล้วล่ะ
เขาก็จะเอาหน้าไปไปแล้ววิทย์ใช่ไหม
เอาไปไปสิพี่ให้เหมาะล่ะ
อืมผมไม่อยากคือไล่หน้าถึง
โอ้นี่สิแบกใหญ่แท้ๆเยอะแท้ๆนี่
แม่นแล้ว เกือบตายนะ
จะเอาตู้ไล่เอาแล้ว บอกจะเอามัน ไหน
จักแล้วแล้ววะนี่
เดี๋ยวไป
สิตัด
เป็นปะมาอยู่ยังยังเหลืออยู่เลย
ว่า
แต่เขาเจ้าบ่เอาเลย
เอาปะไว้มืออื่น อ่ะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งบรรยากาศผู้ละอยู่ใน อยู่ในผามอยู่ในเตาพุ่น ไปเลยแม่หอยนะ
เอาผู้สาวมาอีกแม่นางหอยก็คักแหละเนาะ
ไปเลยแม่
มื่อนี้กล้องหนึ่งท้ายตัวเองกล้องหนึ่งท้ายโซ่
ไปแม่ชวนผู้สาวหอยหยานะ
ก็ลงผู้สาว
เด้อ
เออแด้หลานละไอ้นั่น อ้าวทอดหมวกทอด นะ เออพาเดียวทอดพาเดียวทอด
พี่น้องเอ้ยชมครับบรรยากาศ ในยามแรงๆหลังจากเพิ่นไปปิด ยามาจาก สวน เออ
เส้นทางยาวไกล สู้ไปด้วยใจศรัทธา เพื่อความสุขพี่น้องประชาถึงจะเหนื่อยล้า บ่ได้จม
เขาบ่จ้างห้อยบ่เนาะ
บ่ได้ท้อถอย ต่อคำดูหมิ่นนินทา ยกมือขึ้นภาวนาถึงองค์เทวา โปรดมาคุ้มครอง ขออภัยผิดพลาดอันใด อย่าได้
สิบโมงแล้วบ่นี่
ถือสา เพียงคำจะขอสัญญา จะสรรหา แต่สิ่งดีดี เรื่องราวใหม่ๆ
ได้
สามคนด้วยกันห้อยจ้างกินข้าวแดงก็ได้บ่
ได้
กินไก่บ่ โอ้จ้ามละต้อนจะห้อยสิบ สิบจ้ามก็เหลือแล้ว ปลามุก ผู้สาวเอาหอยจ้างกินข้าวแดงก็ได้บ่ จ้ามยานี่จ้างกินข้าวแดง
เตียงคำยินดี ถ้า เอฟ ซี ยังให้แห่งใจ เตียงคำนี้
อ๋อเป็นหนึ่งเขานี่
ไหนุ่งแล้วก็
เนาะจักจักไหจักพ่อจักคนนี่
สองไหก็เก็บเปะเลย
สองไห
อันไหน่ะมันตีมครับ
กินกินต้มไก่บ่
ไก่กู้ยู่ยู่มัน
โอ้เขากินต้มไก่สิได้อยู่กินฟรีได้
ยู่ยู่เลย
อยู่กินข้าวแดงฟรีได้
ไปนั่งห้อยยาท่าไป
นะ โอ้
บูฮูเลย น่ะ
เอาไปเอามาเป็นลูกเสี่ยวป่านนี้บ่ได้
จะได้เป็น
อืม
นั่นน่ะเด้อป่านนี้เด้อ
บ่บ่ได้มาเอาถ่ายขอถ่ายรูปหัวเด้อ ถ่าย
มามือนี้แหละ
อ่า ว่ามุกเพิ่นเว้าสิต้มไก่เลยอยู่พีเลยเอาเลย จ้างหัวยาเลย
ใครสิต้มไก่
เอ๊ะ เพิ่นสิต้มไก่แม่น
อีหลีเหรอ ข่อยได้จ้ามนึงเลยเมื่อกี้นี่ได้ ข่อยเต้นแง่งๆเลย
นึ่งข้าวสองไห้อีกว่ะ
เป็นอย่างเจ้าจังเอิ้นแบบ
เรียนไม่คือเดี๋ยวไอ้บ้านบ่
เอิ้นเอิ้นชื่อเอิ้นชื่อลูกตามพ่อเออเอิ้นชื่อพ่อตามลูก
เพื่อนบ่ายเพื่อนตูตูไปเพื่อนเพื่อนนั่นนี่
ว่าเกี่ยวคือว่าวินอ้อมอยู่วันเก้านี่
น้อยเนาะ
ไปพี่น้องเลยหลังจากเฮา เบิ่ง เกี่ยวกับ ธรรมชาติในการห้อยยาความสามัคคีของชาวบ้านนาตาล ตอนนี้เฮากำลังจะกลับเมื่อ นอนบ้านนาห้างพี่น้องเลย เพื่อจะไปกินแรงอยู่บ้านนาห้างแล้วก็พักเช้าอยู่
นับว่าเป็นบุญ
บ้านนาห้าง พี่น้องเลย
ที่อายได้มาพบนาง ผู้สาวหน้าด่านนาสีดาบ้านทงเมืองหลวง อายคนบ้านไกล ในใจหวังอยากเดินควง โอ้สาวเมืองหลวงขอเดินควงสิได้บ่เด สาวดงโพสี งามอีหลีสาวบ้านวังเยี่ยม อยากเป็นคู่เคียงสาววังเยี่ยมคนขอคนนี้ ผู้สาวบ้านทรง บ้านยางขอฝากไมตรี ดอนแก้วกวนสาวแห่งนี้
บรรยากาศ ในยามค่ำคืนในการห้อยยา
วังเยี่ยมคนดีอ้ายนี่คิดนำ สาวนาตาลลืมแล้วบ่สงกรานต์ปีนั้น เฮาสัญญา กันสิหักมันที่ทำกองลอ เคยกินเหล้าให้ สามไว้ จำได้บ่นอ อายเมา เหล้าโทจนพอ ลืมแล้วบ่นอสาวหน้าตาล ก่อนอายสิลาขอฝากเสียงมาให้น้องได้ฟัง ผู้สาวหน้าห่าง ผาด่างหน้าบอนหน้าทน สาวบ้านนาเมือง อยากเคือง
เย็นเลยแม่กินหอมนึงสิเมื่อนี่ เย็นให้ผู้บ่าวเย็นให้ผู้บ่าวหลายๆเด้อ
สาวนาตาลลืมแล้วบ่สงกรานต์ปีนั้น เฮาสัญญากันสิฮักมันที่ทำกองลอง เคยกินเหล้าให้ สามไม้ จำได้ บ่นอ อายเมา เหล้าโทจนคอ ลืมแล้วบ่ นอสาวนาตาล ก่อนอายสิลาขอฝากเสียงมาให้น้องได้ฟัง
จาก โว้ยเบิ่งก่อนดู ตามมุกเบิ่งดู
ผาด่างหน้าบอนหน้าทน สาวบ้านนา
เสนอไล่นะ
เมือง
ลัด
อย่าเคืองเด้อสาวคน
ลัด
น้องชื่อหยัง
กาม สาวบ้านบก
แวว นักเรียนบ่
ลากลอนจอมฝัน
มามุก
พอลาคนงามสาวท่า
อันนั้น
ขันแก้ว
เสนอ
น้องคนเรียนมหกชื่อน้องแวว
ผู้ว่าวก่อน
มาห้องก่อนยัง
ผู้ว่าวก่อน
มาห้องนี้เห็นหลายๆคนเลย มาห้องก่อนเห็นแต่น้องน้องวีว่า
อ่ะ กลับบ่วันนี้
ผู้ถ่ายน้องเพิ่น
ว่ามุกบ่อยากเมื่อล่ะ
เอาข้อพิเศษเด้อทางผู้เพิ่นขอมาเนาะโอ้หลายเพลงแล้วห้องมา
อ่าหลังจากห้อยแล้วเพิ่น กำลังเอาขึ้นเตา นี่พี่น้องเลย อ๋อจากทานอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าทาน หมด แล้วบ่มื้อนี้ มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นจังแล้วพี่น้อง ลาวเพิ่นฮ้องว่าลาวหนึ่งนี่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบจามลาวหนึ่งสิบจามพี่น้อง ถือว่าทานหนึ่งนี่หลายเติบ
เบียนให้ดู
แสดงว่ามุกต้องเอิ้นผู้นั้นลุง เรียกอะไรนะ และหมวกใส่หมวกกูละถามเอาเองผู้ใดผู้ใดจะเป็นลุงค่อยวะสิ
คันเอาผู้นี้สิห้องคอยแห้งเต็ก
พอเท่า
<laughs>
เดี๋ยวนั้นบ้าของใส่พอเท่าไหน
ยาวยาวเลย
เรื่องมันยาวเลยแล้ว
ไปบ่ได้แล้วไปนำพ่อเฒ่าไปใช้รถขายนะ
ไปขายพอเท่าแล้วใส่แน่พุ่งพอเท่า
จะได้ถามผู้เฒ่าก่อนบ่
ฮับแน่ฮับแน่
โอ
ย้อนยุคย้อน้ยุค
ย้อนยุคย้อนยุคบ้าของใส่แต่ก่อนก็เคยเห็นพี่น้องเอ้ยจามแล้วเรามาเลี้ยงไว้ในนี้
นี่
หลังจากนั้นเราจะเอาขึ้นเนาะ
ให้มันเต็มลุ่มนี่ก็ขึ้นเทิงพุทธ
โอ้ให้มันเต็มซะก่อนแล้วจังหูว่าสารเทิง
แม่นแบบเฮาจะบ่ได้ขึ้นหลายเทื่อนะ
เอาบัตรเวลาบัตรเวลาอบนี่เฮ็ดอะไรซะเนาะบัตรเวลาเวลาอบไปเลยทางเทิงความร้อนจังสิฮอด
ฮ้อนแหละทางเทิงให้ฮ้อน
แม่นบ่
หัวเทิงได้
ฮอดทางเทิงก่อนบ่
มันขึ้นเท้าพุ่นเลย
เออแล้วอันตัวใดตัวใดเป็นตัวปล่อยอายอันท่อนี้วะ
นี่
ท่อเล็กนี้
ปล่อย
แล้วปรับระดับอันปรับระดับมันอยู่ใส่
ช่องลมเลย
สมมติว่าเราเอาไพ่อันสามสิบสี่สิบห้าสิบมันนะ
มันมีว่ารอดดี
รอดทางนอกเลยดิ
แล้วสมมติว่าเขาเขาส่งมาวะ
ให้มารอดที่ทางนอกเลย
ไป
ก็เลย
เอาเขาไปเกาะไว้ในฮั่นมารอดตัวนี้
อ๋อแล้วมันจะขึ้นอยู่นี่
ตอนนี้เศร้าเศร้าสาม
โอ้แล้วเขาสุ่มไฟเขาจะให้มันหลายก็คือสุ่มไส้สุ่มไฟใส่ตึม
น้ำก็ขึ้นตามนี่แหละน้ำสีแดง
โอ้เพิ่นต้องวัดเอาตามนี้เลยเนาะนี่บ่ฮอดร้อยพี่
สูงสุดเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เออสูงสุดเจ็ดสิบเอาพี่น้องก็ได้ความรู้เติมเนาะมามื้อนี้ก็ได้ความรู้เติมอันนี้คือเอ่อ
จากสรรหาแต่สิ่งดี